อืม อร่อยไหมครับ อืม พระเจ้า
มา
<laughs>
สวัสดีค่ะ ช่องโดโด้พาเที่ยวค่ะลูกที่กินตามสบายนะคะ วันนี้คุณตั๊กจะมีเมนูที่ทานเล่นที่บ้าน วันนี้ฝนน่าจะตกนะคะ แล้วก็ทานเล่นที่บ้านกัน และวันนี้เป็นวันพิเศษที่เป็นอาหารที่อาจารย์ชอบที่โดโด้ก็ชอบ อาหารนี้ก็คืออาหารทานเล่นนะคะปอเปี๊ยะทอดนะคะในแป้งปอเปี๊ยะนะคะ ปอเปี๊ยะทอดกรอบนะคะเนี่ยแป้งปอเปี๊ยะ เครื่องปรุงก็จะมีนะคะ หมู โลหนึ่ง แล้วก็เห็ดหอม พริกไทย รากผักชีกระเทียมนี่เขาเรียกว่าสามเกลอนะคะสามเกลอที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือพริกไทย รากผักชีกระเทียม น้ำตาลทราย ซอสปรุงรส แล้วก็ หอยซอสหอยนางรม น้ำปลานะคะ แล้วก็แป้งมันที่คุณตั๊กจะต้องเอาห่อที่ปอเปี๊ยะนะคะ แป้งมันผสมกับน้ำแล้วก็ กวนนิดหน่อย หรือเอาใส่ในเบฟก็ได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่จะขาดไม่ได้คือวุ้นเส้นค่ะวุ้นเส้นคุณตั๊กแช่เรียบร้อยแล้ว ยี่สิบนาที วุ้นเส้นที่จะเอาลงไปผัดนะคะแล้วก็นี่ก็แช่น้ำเกลือแล้วค่ะกะหล่ำปี แล้วก็ตามด้วยแครอท นะคะแครอทมีประโยชน์ อ่าเดี๋ยวมา ดูว่าคุณตั๊กจะมีขั้นตอนในการทำยังไงนะคะเดี๋ยวไปชมกันค่ะโอเคค่ะแล้วก็จะโขลกกระเทียมกับรากผักชีแล้วก็พริกไทยนะคะสามเกลอเขาเรียกนะคะ ให้ละเอียดก่อนแล้วลงไปผัด หอมนี่จะชูรสแล้วก็หอมมากเวลาทำลงไปผัดนะคะ หอม หั่นกะหล่ำปีแบบฝอยๆนะคะ แครอท อืม <laughs> อาจารย์จะเสียใจ วันนี้เป็นวันพิเศษของอาจารย์นะเนี่ย แล้วก็จะตัดเส้นก่อนนะคะเพื่อให้มันเส้นเล็กๆจะได้ผัดง่าย มีเส้น ตามังกร เขาบอกว่าอร่อยเราเนี่ย ขั้นตอนต่อไปนะคะคุณตั๊กก็จะทำไส้ข้างในเลยนะคะ เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องปรุงก็บอกไปเรียบร้อยเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวรอกระทะ เอาเครื่องลงไปผัดนะคะ ชอบใช้ทัพพีไม่ชอบใช้กระบี่ ใส่น้ำมันก่อน ใส่น้ำมันก่อนนะคะ แค่นี้ โอเค พอกระทะร้อนก็เอาสามเกลอที่เราโขลกที่ละเอียดเมื่อกี้เนี่ยลงไปผัดนะคะ พริกไทยหอมไอพริกไทยกระเทียมรากผักชี ลงไปผัดนะคะ กระทะร้อนแล้ว ขณะทำนี่ใช้ไฟปานกลางนะคะไม่ต้องใช้ไฟแรงค่ะ ผัดให้หอมเลยค่ะ อ่าพอสามเกลอหอมเรียบร้อยเลยนะคะให้มันผัดให้มันหอมเลยนะคะ คุณตั๊กก็จะอ่าผัดนี่ค่ะ เห็ดหอม ให้มันหอมก่อน เห็ดหอมนะคะ อืม เห็ดหอมผัดลงไปเลย
โดโด้ปิดประตูห้องหน่อยโดโด้
ไปไปที่ห้องน้ำ
โอ้เก่งมาก
อ่าพอเห็ดหอมสุกเรียบร้อยหอมเลยนะคะคุณตั๊กก็จะใส่หมูสับนะคะ หมูสับคุณตั๊กใส่ไปโลนึงค่ะ ไส้น่าจะเยอะใส่เข้าเยอะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ให้แห้งเลยนะคะ อ่าต่อไป พอหมูสุกเรียบร้อยแล้วนะคะคุณตั๊กก็จะใส่เครื่องปรุงค่ะ อ่าใส่ ซอสฝาเขียวนะคะซอสปรุงรสฝาเขียว สองช้อน ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ซอสหอยนางรม ตามด้วยน้ำตาลหนึ่งช้อน ใส่เครื่องปรุง แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ
อือฮึ
มาแล้วชอบเลย
เสียงฝน เสียงฝนเริ่ม จะตกแล้วครับ ลมพัดเย็น
อ่าพอมันหอมแล้วนะคะคุณตั๊กก็จะ หอมแห้งแล้วคุณตั๊กก็จะใส่ นี่ค่ะวุ้นเส้น วุ้นเส้น นี่ด้วยค่ะ เดี๋ยวผัด
เมนูนี้วุ้นเส้นต้องตัดหน่อยครับ
ตัดแล้วอืมก็ตัด
เพราะว่า เดี๋ยวตอนไปห่อแล้วมันจะลุ่ยล่ายนะครับ
ไม่เอาก็ตัดเรียบร้อยแล้วอ่าต่อไป คุณตั๊กจะใส่เนี่ย กะหล่ำปี ตามด้วยแครอทค่ะ พริก ไส้เยอะเลยนะเนี่ย
อืมผัดเดี๋ยวมันก็จะยุบ ผัดเพราะมันต้องผัดให้แห้งใช่ไหม
ใช่ ผัดก็ไม่ต้องสุกมากเพราะว่าเราจะต้องนำไปทอดอีกนะคะให้มันแค่ พอยุบ เห็น อืมส่วนใหญ่ก็จะทำนิดเดียวนะเนี่ย <laughs> เยอะจัง อืม ลองชิมรสดิ ผัดแค่ตรงนี้อ่าอ่าเพราะว่าเราจะต้องไปทอดอีกนะคะ อืม คุณตั๊กชิมรสก่อนนะ สุดท้ายแล้วนะคะคุณตั๊กก็จะใส่เหล้าจีนค่ะ ที่จะพูดแรงนะคะเหล้าจีน นี่ค่ะใส่ให้มัน เพิ่มรสชาติให้มันดีขึ้นนะคะเหล้าจีนนะคะ โอเคหอมค่ะเหล้าจีนนะคะ
หอม ได้บรรยากาศกลิ่นของความเป็นจีน
อ่า อ่า เหล้าจีน อ่าผัดไส้ไว้ก่อนแล้วพักไว้แป๊บหนึ่งแล้วคุณตั๊กก็จะมาห่อให้ดูนะคะ ดูไส้มันเหล้าใส่ไว้
หน้าจีนฮะเดี๋ยวเพื่อนจะถามว่าเหล้าจีนหน้าตายังไงอะไรอย่างเงี้ย
เห็นเหล้าจีนนะคะ มาขวดหนึ่งก็แพงเหมือนกันนะ เหล้าจีนนะคะมันจะชวน
เหล้าประกอบอาหารนะฮะ
เหล้าประกอบอาหารนะคะก็จะหอมอร่อยนะโอเคคุณตั๊กก็ปิดไฟเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคหอมมากเลย หอม
อืม
สุดยอดเลย
ถ้าไม่มีเหล้าจีนนี่กลิ่นมันจะไม่ได้
อ่ากลิ่นมันก็จะใส่เหล้าจีนนะคะโอเคเดี๋ยวคุณตั๊กเตรียมห่อนะคะให้มันเย็นแป๊บหนึ่งโอเค หนึ่งห่อที่สอง ไส้ไม่ต้องเยอะมากนะคะมันจะล้น ทีแรกมันอาจจะเยอะหน่อย อืม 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 โอเค ที่สอง หอม หอมทุกอันเลย อืม อืม อืมก็จะสวยขึ้นชำนาญขึ้นเห็นไหม แม่ชำนาญขึ้นนะคะ ก็จะสวย คุณตั๊กก็จะทำไปทอดไปนะคะ จะได้ชิม ทำไปทอดไปค่ะ เอาให้มันแน่นๆอ่าไม่ได้ ทำไปทอดไป อืมโอเคค่ะ เตรียมทอดเลยค่ะแต่ใส่น้ำมันแล้วค่ะ ใส่น้ำมันให้มันท่วมเลย อืมโอเค เวลาทอดใช้ไฟปานกลางนะคะ คุณตั๊กเตรียมพร้อมแล้ว ให้ไฟร้อนก่อนนะใช้ไฟปานกลาง กระทะร้อนเลยนะคุณตั๊กก็จะเอาปอเปี๊ยะที่คุณตั๊กเตรียมไว้นะคะ อืม
มันช่างมัน
คนไปเรื่อยๆนะคะให้แป้งมันเหลือง ใช้ไฟปานกลางนะคะมันจะไหม้ก่อนที่แป้งจะเหลืองค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะคนเพื่อที่จะให้แป้งเหลืองนะคะ
ต้องให้น้ำมันเยอะหน่อยนะให้มันลอย
ให้มันลอย
ถ้ามันไม่ลอยมันจะ นี่ครับ
แป้งถ้าแป้งเริ่มเหลืองแล้วก็เอาขึ้นได้ค่ะเพราะว่าไส้ที่เราทำมันสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ
ต้องน้ำมันเยอะๆ คั่ว ข่าควาย อย่าเสียดายพริก ทอดปอเปี๊ยะอย่าเสียดายน้ำมัน คติครูตั๊กก็แบบไม่ใช่ผมบอกเอง
ไม่ใช่ อาจารย์บอกเอง เหลืองแล้วเห็นไหม
น้ำจิ้ม
ทอดทีละสิบอันพอดี
น้ำจิ้มซื้อน้ำจิ้มบ๊วยมานะโดโด้ชอบน้ำจิ้มบ๊วย แต่ถ้าเกิดเป็นปอเปี๊ยะยวนเขาจะมีเป็นถั่วใช่ไหม
เป็นถั่วค่ะเดี๋ยวคุณตั๊กก็จะทำทั้งสองอย่าง
เราก็ แล้วก็มีน้ำจิ้มไก่ด้วย
อ่าทั้งสองอย่าง
แต่ถ้าเกิดจะเอาแบบ น้ำจิ้มมีถั่วแล้วก็น้ำจิ้มบ๊วยนี่แหละถั่วตำใส่
ถั่วตำใส่
อืมมันก็จะเพิ่มความความมัน
ความมันความอร่อย
มีไหมไม่เรามีถั่วเออมีถั่วเดี๋ยวลองดู
มี มีถั่วมี
เดี๋ยวนี้ทันสมัยแล้วครับไม่ต้องไปเคี่ยวน้ำจิ้มเอง น้ำจิ้มบ๊วยเขาทำมาก็สะอาดดีครับง่ายๆนี่ซื้อมาแล้วนี่อยู่ไหนนี่ น้ำจิ้มบ๊วยเกียนี่ครับ แล้วก็น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มไก่
ที่ใส่ก็ได้
ก็ทั่วไป สวยแล้วเนี่ยเหลืองแล้ว เอายัง
อ่าเริ่มเหลืองนะคะคุณตั๊กก็จะใช้น้ำมันแล้วนะ
หอม แต่ผมจะบอกให้ว่าเนี่ยกลิ่นพริกไทยแรงมากผมกำลังสะใจมากเลยว่า
ไม่รู้ว่าหลงใส่
อ่าปอปอเปี๊ยะนี่ ผมจะได้กับโดโด้จะได้กินเยอะฮะครูตั๊ก โทษใครก็ไม่ได้เพราะคนใส่เองปรุงเอง
ก็จะให้มันหอม
อันนี้รู้สึกว่าจะห่ออันแรกนะเนี่ยยังไม่ชำนาญนะ มันถึงได้หน้าตาเป็นแบบนั้น
อืม
อืม แต่หอมเหล้าจีนหอม สามเกลอมาก
อืม
นี่ฮะน้ำมันยังใสแต่เดี๋ยวช้อนเอาขี้ผงออกหน่อย อืม อ่า มาวางให้สะเด็ดน้ำมันใช่ไหม
อืมวางให้เสด็จน้ำมันก่อน
อืมอย่าให้ให้กรอบก่อนให้คลายความร้อนแล้วมันจะกรอบเดินมามอง
อืม
ได้ลงไป
อืม มันจะฟู
เพราะไฟปานกลางอยู่แล้วนี่
อ่าไฟปานกลางมันจะฟูค่ะ
เพราะถ้ามันใส่แล้วฟู่มาเดี๋ยวแบบเมื่อกี้เนี่ยมันจะแตกออก เดี๋ยวปอเปี๊ยะมันตกใจแล้วมันแตกออก
ไม่แตกหรอกถ้าเราทำดี หนึ่งสองสาม สี่ ทอดทีละสิบอัน ทอดทีละสิบอันนะคะ
โดครับโดมาดูซิ โด โดให้โดโดชิม
โทษครับ
โดมาดูซิ
ดูดิ
ดูซิแม่ทำอะไร
ปอเปี๊ยะทอด
ไหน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 ชิม
ชอบไหม
เอาครับ
อ่าถ้วยถ้วยเล็กมา
อ่ะลองให้ชิมด้วย
นั่นไงจานสีขาวอันเล็กนั่นนะ
มันจะคนนะ
อาพุท
เดี๋ยวเราจะให้ นักชิมกิตติมศักดิ์ ผู้ที่ชื่นชอบเมนูนี้มากที่สุดมาชิมนะฮะ
เออ
โดชิมไหม
ครับ
อ่ะชิมก่อนนะเดี๋ยวค่อยกินจริงๆที่หลังนะอันนี้ชิมก่อน
ชิมก่อนนะ
อ่ะวาง
อ่ามันร้อนนะลูก
อ่ะชิมสิ
อ่าชิมใช่ใช่
อ่ะชิมสิ
วันนี้วันวันพิเศษของใคร
วันพิเศษ
ของคุณคุณพ่อ
ของคุณพ่อ
วันอะไรครับ
บอก Happy Birthday
โอเคครับ
อ่ะอ่ะชิมสิ
อาชิมสิมันร้อนนะลูกมันร้อน
เป่าก่อนร้อนไหม
ร้อน อ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งมันร้อน
อ่ะรอก่อน
เดี๋ยวนี้รอแป๊บหนึ่งนะลูกนะ
อืม อร่อยไหมครับ อืม พระเจ้า
เราเรามา
<laughs>
แล้วก็หั่นครึ่งหนึ่งก่อนนะ อืมกรอบมากเลย จับที่ กรอบมากเลยค่ะ อืม จัดจานให้น่าทานนะ ให้พี่โด ของชอบของครอบครัว อืม หอมเหล้าอะไรนะ
เหล้าจีน
เออ หอมได้กลิ่นเลย
เรียบร้อยครับขึ้นโต๊ะกันแล้วครับ
นะครับ
นี่ ดูหน้าตาสีสันครับ นี่ครับ ปอเปี๊ยะทอดฝีมือครูตั๊ก กับน้ำจิ้มสองอย่างครับ อันนี้
ได้
อันนี้เป็นน้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มไก่
อันนี้น้ำจิ้มบ๊วย แล้วถ้าเกิดจะทานน้ำจิ้มบ๊วยแบบ แบบเวียดนามมีถั่วก็ก็เอาถั่วถั่วใส่ในนี้ แล้วก็มีผักต่างๆนะครับ ผักแกล้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจิ้มใส่
นี่ นี่ครับ อืมนะฮะ มีหลายอย่างผักที่เราชอบนะครับ
อ้าว
ตักใส่ลงไปนะ
มาชิมกันเลยทานกันเลยครับ มีน้ำจิ้มหลายอย่าง อันนี้น้ำจิ้มไก่ เอาแบบนั้นเอาแบบนั้นก็แล้วแต่ แล้วแต่จะชอบ
เลือกใส่นี่ก็ได้นะ ใส่ถั่วก็ได้
น้ำจิ้มบ๊วย เราเอาถั่วใส่หน่อย อืม อร่อยครับ มีแก้มกับใบสะระแหน่กับ โหระพา ถ้ากินแบบเวียดนามแบบนี้ น้ำจิ้ม
อร่อยนะพี่เนะอร่อยไหม อร่อยนะ
อืม โหระพาพริก ผักชีหน่อย สะระแหน่ครับ อืม ลองชิมดู
อร่อย
กินแบบ วัยรุ่นก็อย่างนี้
อ๋อ
นี่เลยนะผักชี ผักชีฝรั่ง เราใส่ เห็ดหอมไปด้วยครับ
อร่อย
เคี้ยวดูเห็ดหอมแล้วก็ หอม
กินโของชอบอ่ะ
เดินไปดูในครัวเลยว่าเสร็จยัง
ยังไม่เห็นกินผักเลย
โอ้โห เพราะว่าทุกคนจะชอบ ไอ้ น้ำจิ้มบ๊วยมากกว่า
ทานเผื่อ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อร่อยค่ะ กรอบ
ถ้าอร่อยที่สุดก็สะระแหน่เนี่ยครับ มันหอม
ครับ
ว่า
อืม อืม อืม
เนี่ยแต่กินแบบเนี้ยอร่อยสุด วันนี้กรุงเทพฝนตกนะครับ แต่ว่าที่บ้านโดโด้พาเที่ยวเนี่ยมันหึมหึมเปาะแปะเปาะแปะ
โอ้ โอ้โห
เสียงเหมือนจะเป็นพายุ
พายุ
แต่ลงมาใบไม้ยังไม่เปียกเลยครับฝน
กินเลยก็ได้ อร่อยมากค่ะ เอฟ ซี เขาลองไปทำทานนะคะ ปอเปี๊ยะทอดค่ะ หอมเหล้าจีน เป็นอาหารทานเล่นนะคะ ทานแบบสบายๆ เหมาะกับที่ทานที่บ้าน ฝนก็จะตกมา ชอบของพี่โดโด้ชอบไหม คุณแม่ทำอร่อยไหม
ครับ
อร่อยไหมครับ
ครับ
อ่ะพระเจ้าเลย
จะวันวันมา
อ๋อต้องทำอย่างนี้
ทำนี้
อืม ยิ้มให้ เอฟ ซี ยิ้มเลย
อย่างนี้
อืม โอเค
เรากินไปกี่อันแล้วเนี่ยนับไม่ถ้วน
อืม โอ้ใส่กินไม่น้อย น่ากินไก่ด้วย
โหระพาใบใหญ่ๆ สะใจครับ นี่ก็ สิ้นเมษาแล้ว จะเข้าพฤษภา
ยังอีกยาว
ก็ยังก็ยังอยู่บ้านกันต่อเพราะว่า ทางรัฐบาลเขาต่ออายุพรบอะไรนะต้องอยู่บ้านกันต่อไปอีก นะครับเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้
เอฟ ซี
ทุกๆครอบครัวนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคน แล้วก็ ทำตาม ต่อสู้ล่ะมันก็เหมือนจะอยู่ในสงครามที่ต้องต่อสู้กับ
สู้โลกค่ะ
โรคร้าย นะครับเพราะนั้นเราก็ปฏิบัติตัวระมัดระวังตัวป้องกันตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ
วาง
รักษาสุขภาพนะครับ
ค่ะ
อืมเจอกันคลิปต่อไปครับเพื่อนๆครับ
สำหรับคลิปนี้คุณตั๊กฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและกดแชร์ให้คุณตั๊กด้วยนะคะ และคุณตั๊กก็จะมีเมนูใหม่ๆเอาไหมชมนะคะคุณตั๊กก็ทานเผื่อค่ะโอเคค่ะนี่นะคะพี่โด
อืม ครับ
สวัสดีครับ
อร่อยครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
พี่โดสวัสดีค่ะก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
ต่อ
ใส่ปลาร้าไหม